วันนี้ผมมาตลาดมิซุวะเป็นตลาดขายของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ลองหนีบไข่ดูนะ ปรากฏว่าได้ด้วย คือหนีบหลายรอบอะไม่ได้ถ่ายดูเพราะว่าไม่ได้นะฮะ แต่รอบนี้ได้ เอามาดูกันว่าได้อะไรนะครับ เป็นสินค้าจากอีวาเกเลียน แต่ว่า อ้าว มันไม่ใช่ figure นะ มันเป็นขวดสีของอีวาเกเลียนนะครับ เขาบอกว่าอันเนี้ยคือสีเขียวของอีวาศูนย์หนึ่ง ฮะ มันไม่ใช่สีหลักด้วย สีหลักมันคือสีม่วง โอ้โห อ่า ดวงมีแค่นี้นะครับ ใช้ไปหมดแล้ว ส่วนอื่นๆเนี่ยก็มีของปลอบใจนิดหน่อยนะฮะ ก็คือเป็นรถมาโจเลตจากหมากฝรั่งคาบาย่านะครับ ได้โตโยต้าซูปรามาสองคัน นี่ดูหน้าตลาดมิซุวะหน่อยนะฮะ ถ้ามานี่ก็จะมีแต่ของญี่ปุ่นขายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโตโยต้าซูปราสีแดงกับสีเหลืองนะครับ ได้มาจากที่นี่แหละ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้ว ไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ ร้านที่สองของวันนี้ก็จะเป็นร้าน Hobby Lobby นะครับ ที่นี่ก็จะขายของสำหรับนักสะสมนะครับ แล้วก็นักสะสมรถก็สามารถหาของดีๆเจอที่นี่ได้เช่นเดียวกัน แต่แบรนด์ที่เขาขายเนี่ยก็จะเน้น เอ็ม ทู Johnny Lightning Auto World นะครับ แล้วก็ Green Light นะครับ ยกตัวอย่างเช่นกันเนี่ยฮะ คันนี้เป็นงาน Green Light นะครับ ผมเห็นตอนแรกผมรีบคว้าเลยเพราะว่านึกว่าเป็นรถพิเศษก็คือล้อเป็นสีแดง เขาก็จะมี Green Machine Red Machine อะไรแบบนี้อยู่นะครับ แต่ว่าปรากฏว่าไม่ใช่รถพิเศษเนี่ย จริงๆล้อต้องเป็นสีเขียวนะครับ เป็นคันนี้เช่นเดียวกัน อ่ะ เอาวางไว้ก่อนนะฮะ อันอื่น อุ๊ย อันนี้รถบังคับ Lamborghini Aventador ก็ดูดีอยู่นะเนี่ย ไซส์หนึ่งต่อยี่สิบสี่นะครับ ใหญ่อยู่เหมือนกันนะ แต่แบรนด์ไม่คุ้นนะครับ World Tech Toys เออ คนเล่น อาเซียจะคุ้นนะ แต่ว่าผมไม่เล่น อาเซีย ผมเลยไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ แล้วก็นี่ <laughs> เขาเก็บของไว้ข้างบน เขาเขียนว่ากรุณาอย่าเอาของตรงเนี้ยไปนะครับ ก็น่าจะเป็นสต็อกเขาแหละ แล้วป้ายเขาก็คงเตือนว่าแบบอย่าปีนขึ้นไปแล้วก็เอาของออกมาเนาะ ของอื่นๆมีขายเยอะแยะ คือจริงนักล่ารถเหล็กแถวนี้เขาก็ hardcore กันอยู่เหมือนกันนะฮะ อ่า นี่เป็นรถ Green Light อีกอันนึง เป็นรถที่แบบเหมือนทีม transport ของ Hot Wheels เลยนะครับ สามารถขนรถไปได้ด้วย เขาสวยอยู่นะฮะ ส่วนอันนี้มาดูงาน เอ็ม ทู เทียบกันบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นรถขนรถอีกชุดหนึ่ง คู่นี้ก็จะเป็น Dodge ทั้งสองคันนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นรถกระบะลากนะครับ อันนี้จะเป็นรถ Ford นะ Ford เอฟ สองห้าศูนย์ โอ้ สวยใช้ได้นะครับ สำหรับสายโมล้อก็มีล้อเปล่าๆขายนะครับ อันนี้เป็นของ Goodyear ด้วย งาน Greenlight ก็จะมีรถที่มาจากหนังนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคันนี้คันถูกใจผมเลย Shelby จี ที ห้าร้อย นะครับ รถสวยสไตล์อเมริกัน คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถสไตล์อเมริกันนะที่เขามาขายตามแบรนด์พวกนี้นะครับ แล้วที่อเมริกาก็ขายดีนะครับ คันนี้ก็มาจากซีรีส์ดังเรื่อง Rod นะครับ ก็เป็น หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง Chevrolet Camaro ซี ยี่สิบแปด นะฮะ สำหรับคนที่สงสัยว่าผมซื้อรถแบบเปลี่ยนล้อได้มาจากไหน ก็คือผมซื้อจากที่นี่เองนะครับ เขาจะมีขายด้วยก็คือเป็นรถนะครับ ไม่ได้ประกอบล้อมาให้ คนซื้อเนี่ยต้องไปประกอบล้อเองนะครับ มีล้อทั้งหมด สอง ชุด แต่ว่าราคาก็แรงหน่อยราคาอันนี้ขาย สิบเจ็ด เหรียญแน่ คือโดยรวมๆเนี่ยที่ Hobby Lobby ของเขาจะขายแพงกว่าที่อื่นๆนะครับ แพงกว่าแบบ Target Walmart ที่เราชอบไปดูรถกันทุกทีนะฮะ ราคาก็จะบวกไปแบบตั้งแต่ สอง เหรียญหรือว่าเกินกว่านั้นเนาะ แต่ว่าเขาก็จะมีอะไรที่ร้าน Target Walmart ไม่มีนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับ ปั๊มน้ำมันจาก Greenlight เฮ้ย ที่เติมน้ำมันก็มีขายของ Shell ก็มี อันนี้จะเป็นของต่างประเทศนะครับ แบรนด์ต่างประเทศเราไม่เห็นเนาะ วี พี Racing นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นแบรนด์อะไรนะครับ แต่ผมน่าจะจัด สอง คันนี้นะครับ เป็น Datsun หกสองศูนย์ เป็นรถกระบะ แล้วก็ Dodge Mopar นะครับ Dodge Charger Daytona Hemi นะฮะ โอ้ย สีแดงสวยทีเดียว นี่เนาะ จัดไปเลย สอง คันนะครับ จากที่นี่ ส่งท้ายกันด้วยรถเชสนะครับ รถเชสจาก Greenlight เป็นรถไปรษณีย์มีล้อสีเขียวเนี่ย เป็นตัวที่บอกว่าเป็นเชส ซึ่งคันนี้เนี่ย แม่จริงๆก็น่าซื้อนะ แต่ว่ามันย้ายใหญ่นะครับ หนึ่งต่อยี่สิบสี่ นะ สเกล ใหญ่เบ้อเริ่ม เออ Hobby Lobby ไม่มี Hot Wheels ขายนะครับ กลับมา Walmart แล้วก็จะเจอ Hot Wheels ที่เราคุ้นเคยกัน แพ็คฟ้า แต่ว่า ไม่มีของเลยนะรื้อดูแล้วแบบ อืม จัดดูแล้ว ไม่มีของที่เราอยากซื้อเลย เราก็ต้องไปดูอย่างอื่นนะครับ อ่า Walmart เขาก็มี เอ็ม ทู มาขายเหมือนกัน แต่ว่า เอ็ม ทู ที่เนี่ยราคาจะถูกกว่า Hobby Lobby Hobby Lobby ขาย เก้าเก้าเก้า นะครับ ที่ Walmart ขายแค่ เจ็ดเก้าเจ็ด ก็คือถูกกว่า สอง เหรียญหรือ เจ็ดสิบ บาทแน่ นะ มันก็มีคันสวยๆหลายคันอยู่ แต่ว่าของที่มาขายก็จะไม่เหมือนกันสักเท่าไหร่นะฮะ อย่างรถที่มาขายก็เป็นคนละชุดนะครับ เขาก็ออกมาเยอะอยู่เหมือนกันนะ นี่ผมคัดคันสวยๆมาให้ดูนะครับ Dodge Charger Hemi อันนี้นะครับ สวยมากเนาะ แล้วก็ Ford Econoline นะครับ รถตู้จาก Ford ก็สวยดีนะครับ อันนี้เป็นรถ เอ็น เอช อาร์ เอ นะครับ เป็นรถคลาสสิกเลย Ford Roadster นะครับ ล้อสีแดงแล้ว แล้วทำให้รู้สึกว่า เอ๊ะ หรือจริงเป็นคันพิเศษหรือเปล่า ไม่ใช่ อันนี้คันพิเศษบอกว่าต้องเป็นล้อสีทองนะครับ ก็เป็นรถธรรมดา ส่วนอันนี้ก็เป็นรถขนรถนะครับ ลายโคคาโคล่า เอ้ย สวยอยู่เหมือนกันนะ เอามาวางซ้อนกันแบบนี้ แต่จะเก็บครบไหม นี่ อันนี้อีกอันนึงนะครับ โอ้โห อย่างดีอ่ะ อันเนี้ย Ford Bronco นะครับ แล้วก็ลาก Ford Mustang Gasser เหมือนกับเอารถไปแข่งเลย นี่ อันนี้ใช้ได้เนาะ น่าสนใจนะครับ ส่วนนี้เทียบกันให้ดูนะครับ ไซส์หนึ่งต่อยี่สิบสี่ คันนี้ Ford Mustang Fastback สองบวกสอง งานจาก เอ็ม ทู นะครับ เมื่อเทียบกับอีกคันหนึ่งที่เป็นไซส์หนึ่งต่อหกสิบสี่ Primus Roadrunner ก็จะเห็นว่า โอ้โห มันใหญ่กว่าเยอะเนาะหนึ่งต่อยี่สิบสี่ กับหนึ่งต่อหกสิบสี่ นะครับ อันนี้ก็ส่วนครับงานจาก Auto World Chevy Corvette ปี สองพันยี่สิบ นะครับ รถใหม่ๆเลย ออกมาไม่กี่ปีนะครับ ก็จะเป็นสไตล์รถใหม่ แต่ว่าผมโดนอะไรล่ะ ผมโดนรถ เอ็ม ทู นะฮะ เนี่ยมันจะเป็น สาม คันที่ผมอยากได้ คันที่หนึ่งนะครับ เป็น จี เอ็ม ซี Sierra นะครับ รถกระบะจาก จี เอ็ม ซี เปิดฝากระโปรงได้ด้วย คันต่อไปเป็น Ford Mustang รุ่นปี หนึ่งเก้าหกแปด นะครับ ดูแล้วคลาสสิกคลาสสิก คันสุดท้ายเป็น Dodge เอ หนึ่งร้อย Panel Bus นะครับ มีลาย Ram Charger สวยเลยทีเดียว คำถามต่อไปคือ ยับขนาดนี้จะรับไหมนะฮะ แพ็คยับแต่รถสวยนะครับ โอ้อุตส่าห์เจอเนี่ย แพ็คห้านิสสันนะครับ แล้วก็ Hot Wheels Drift อีกชุดหนึ่ง แต่ว่าตัวแพ็คเนี่ยยับมากเลยฮะ ยับเยินนะครับ ผมรับ ผมรับ เพราะว่ารถสวย รถไม่มีปัญหา แต่ว่าแพ็คนี้ไม่รู้ไปโดนอะไรมานะครับ ยับมากๆ ก็เลยเป็นชื่อคลิปนะครับ ว่าซื้อแบบยับยับนะครับ ไม่ได้ซื้อเยอะ แต่ว่าซื้อแพ็คยับนะฮะ ขอคนรับได้ด้วยนะครับ ส่วนมาจเลตก็เจอคันเด็ดคันดีนะครับ อย่างนี้ก็ต้องจัดมาแน่นอน เพราะว่าผมเจอ Nissan จี ที อาร์ Tanuki Unlimited นะครับ สีดำ นี่ ล้อทองด้วยนะครับ สุดเจ๋งเลยทีเดียว อ่ะ ไล่เก็บไปครบทุกแบรนด์นะครับ อันนี้เป็นของ Matchbox นะฮะ ออกชุด Volkswagen มา ในชุดมีทั้งหมด หก คัน แล้วผมก็เจอ หก คันพอดีครบนะครับ ก็เลยต้องจัดมาเลยฮะ นี่ครับ ทั้ง หก คันนะครับ ของ Volkswagen แถมด้วย Matchbox Moving Parts นะครับ Porsche Carrera นะครับ แล้วก็ Toyota เอ็ม อาร์ ทู สอง คันนี้ คันสวยนะครับ จัดมาเหมือนกัน แล้วก็ปิดท้ายด้วย เฮ้ย ไหนว่าจะจัดแพ็คยับไง อันนี้ก็ซื้อยับยับอีกแล้วนะครับ ปิดท้ายด้วยแพ็คยี่สิบนะครับ เพราะว่ามันมีรถสวยเต็มไปหมดเลย ผมก็เลยจัดมานะครับ คันเด่นสุดก็ต้อง Lamborghini Sian สีส้มคันนี้นะฮะ แล้วก็มี Lamborghini Aventador J นะครับ Studebaker Honda Civic Custom Porsche ไนน์วันวัน นะฮะ Toyota Supra เป็นสี Exclusive ด้วย คัน Exclusive อีกก็คือ Honda ซี อาร์ เอ็กซ์ นะครับ โอ้ยมีแต่คันดีๆอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จัดมาฮะ เอาเลิกยังครับ ยังไม่เลิก ยังไม่เลิก นี่ อันนี้ผมเจอซองสุ่ม Hot Wheels นะครับ Hot Wheels Mystery Bag เพียบเลยนะ แล้วก็ต้องหาคันดีๆครับ เราดูเบอร์ข้างหลังได้ อ่าเราไม่ได้แกะ Mystery Bag มาตั้งนานแล้ว ผมก็จัดมาหน่อยนะครับ รอบนี้อ่าถ้าอยากรู้ว่าจะได้รถอะไรมาบ้างกับ Mystery Bag อันนี้นะครับ รอดูคลิปหน้านะฮะ อ่าโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่าแกะ Mystery Bag ที่ซื้อมาเราได้อะไรบ้าง ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Zunggag ด้วยนะครับ แล้วก็ใน Facebook นะฮะ มีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters ครับ ไปกดไลค์กดติดตามได้ครับ แพ็คยับนะฮะ ขอคนรับได้นะครับ ยับจริงๆครับคู่นี้ สวัสดีครับ